สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างหาเรื่องทำเอ้ยไม่ใช่ จริงๆแล้วมัน อยู่ในส่วนของ ช่างหาเรื่องทำนะครับในส่วนของ YouTube นะครับมันก็จะ สับสนกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราได้ทำหลายช่องนะครับ ก็คือช่องช่างหาเรื่องทำนะครับ อันนี้อยู่ในส่วนของเกษตรนะครับก็เป็นในส่วนของเข้าสวนสไตล์เรานะครับ แต่เราก็จะ ลงในส่วนของ YouTube นะครับก็คือช่องช่างหาเรื่องทำนะครับ แต่ว่างานนี้นะครับเป็นงานคาบเกี่ยวกับงานเกษตรนะครับ แล้วก็มาลงในส่วนของเข้าสวนสไตล์เรานะครับ นี่เพิ่งรื้อไปเมื่อเมื่อสักครู่นะฮะ นี่ก็เพิ่งรื้อไปสักครู่นะ ปัญหานะครับสำหรับสำหรับการเกษตรนะครับการ การดูดน้ำนะครับปั๊มน้ำนะครับ ถ้า เกิดอากาศนะครับอากาศภายในท่ออย่างนี้นะครับมันก็จะไม่ดูดขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มส่งผลให้เราเห็นนะครับ ก็คือการรั่วของ ของน้ำนะครับมันก็เลยไม่ ไม่ดูดน้ำนะครับออกไปรดน้ำผักของเรานะครับออกไปรดน้ำต้นไม้ของเรานะครับ ตอนนี้ก็เหี่ยวแห้งไปหมดแล้ว สองวันแล้วครับก็วันนี้ก็จะมาแก้กันนะ นี่ก็จะให้ดูนะครับว่า ปัญหานะครับปัญหาของ ปั๊มนะครับปั๊มน้ำนะครับถ้า มันไม่ดูดนะครับไม่ดูดออกนะครับ มันก็จะเกิดปัญหานะครับก็คือ เราไม่สามารถที่จะลดน้ำได้นะครับเพราะว่า น้ำมันรั่วออกนะ การติดตั้งนะครับการติดตั้งก็ไม่ ไม่ควรให้ ตัวปั๊มนะครับต่ำต่ำจากท่อนะครับ เนี่ยอันนี้เราเรากรอกน้ำนะน้ำมันก็จะรั่วออกมา น้ำมันรั่วในลักษณะนี้นะเดี๋ยวเราต้องถอดออกมา รื้อออกมาชุดใหญ่แล้วครับ นะครับ เริ่มส่งอาการมา สองสาม วันแล้วครับ ก็ไม่ได้รดน้ำแล้ววันนี้ก็มาแก้กันนะ ก็จะต้องถอดถอดท่อแป๊บนี้ออกนะแล้วก็มาอัด อัดกาวใหม่นะ มันนานแล้วครับก็ประมาณยี่สิบสามปี ก็ประมาณยี่สิบสามสิบปีแล้วครับ เนี่ยรอยโซ่ของ คนแก่ล็อกไว้นะครับ คนแก่ก็หนีจากไปหมดแล้ว ก็ล็อกไว้กันหายนะครับเพราะว่ามันอยู่ในสวนนะ เราก็ยังไม่ได้ออกเลย เอาไว้เป็นอนุสรณ์นะครับความทรงจำนะครับ เพราะว่า คนแก่นะครับท่านพ่อนะครับได้ หลงเหลือไว้ให้เรานะ ก็ไม่อยากถอด มีมัดกับต้นมะพร้าวเลยนะ สุดยอดครับ การขโมยครับ เดี๋ยวเราก็มาแก้กันนะ เนี่ยเราใส่น้ำไปนะครับแล้วก็ลอง เปิดเบรกเกอร์นะครับจริง จริงๆเราใส่เราใส่เบรกเกอร์ไว้นะครับแล้วก็ ทำที่ครอบไว้อย่างดีแล้ว ก็ระมัดระวังหน่อยเพราะว่า cover มันก็หลุดไปหมดแล้ว ก็หลุดไปหมดแล้ว ก็จะมีอีกตัวนะเพราะว่าก็จะมีอีกตัวนะเรายังไม่ได้เอามาเปลี่ยน เนี่ยครับถ้ามันรั่วในลักษณะนี้นะเปิดปั๊มแล้วน้ำมันรั่วอย่างนี้ มันก็จะไม่สามารถ สูบน้ำออกได้นะครับเพราะว่ามันจะมีอากาศภายในท่อนะ ไม่ออกเลยอันนี้ลองเปิดน้ำซิไม่ออกเลย นี่ก็เป็นถังใส่ปุ๋ยเราครับ ก็จะมีบายพาสนะเราทำบายพาสไว้ นี่เอายางมาลองไว้นะครับเยอะๆอย่างนี้เพราะว่า กันนะครับกันมะพร้าว มะพร้าวร่วงใส่ครับแตกมาหลายรอบแล้ว ก็ต้องมาเดินท่อกันใหม่ โอเคครับเดี๋ยวแก้ไขแป๊บนึง แล้วก็ไปรดน้ำกัน สำหรับการรดน้ำนะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่ชนิดนะครับถ้าเป็นพืช ถ้าเป็นผลไม้ใหญ่ๆนะครับต้นไม้ใหญ่ๆเช่นมะม่วงหรือว่า มะม่วงชมพู่อะไรเงี้ยเขาว่า มะม่วงหรือว่าชมพู่อะไรประมาณนี้ เราก็จะไม่รดนะครับเพราะว่ารากเขาจะหยั่งลึกแล้ว เราไม่เคยได้รดน้ำนะครับพวก พวกมะม่วงชมพู่กระท้อนอะไรประมาณนี้ขนุนนะ ไม่เคยรดน้ำเลยเขาก็ให้ผลผลิตดีนะครับ แล้วก็ดกทุกปีครับ ส่วนที่ให้น้ำนะครับ ส่วนที่จะให้น้ำก็คือทุเรียนนะครับ ทุเรียนเราเพิ่งปลูกใหม่ ปลูกได้ประมาณสาม สามปีสี่ปีนะครับ มีตายบ้างแล้วก็ มีดีบ้างครับ ปะปนกันไปครับแก้ไขกันไปครับไอ้ที่ให้น้ำนะครับก็จะมีทุเรียนนะอันนี้ก็ต้น งามพอสมควรครับเนี่ย อันนี้ก็ต้นใหญ่หน่อย แล้วก็จะให้น้ำอินทผลัมนะครับเราปลูกใหม่นะครับ อินทผลัมแล้วก็อะโวคาโดครับที่เราปลูกใหม่ส่วนเห็นไกลๆนู้นครับก็เป็นชมพู่นะครับเราได้ทำการตัดนะ ตัดเพิ่งได้สองต้นนะครับไม่ทันครับเดี๋ยวก็ แล้วก็จะห่อบางส่วนนะครับแล้วก็จะใช้ ตะข่ายคลุมอีกบางส่วนนะ เยอะมากครับตอนนี้ เดี๋ยวขอเวลาไป แก้ไขปั๊มน้ำก่อนนะเดี๋ยวเราก็มารดน้ำกัน ซึ่งปัญหาของ เกษตรกรนะครับ ส่วนใหญ่นะครับใช้ปั๊มไปนานๆนะครับมันก็ จะมีการรั่วนะครับรั่วเสร็จปุ๊บก็จะสูบน้ำไม่ขึ้นนะครับ ปัญหาหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นหัวกะโหลกนะครับที่อยู่ด้านล่างสึกนะครับยางสึกหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สามารถ ปิดน้ำได้นะครับเวลาเราปิดเครื่องเวลาเราปิดเครื่องนะครับ มันก็จะมี มันก็จะมีหัวกะโหลกนะครับคอยปิดเปิดนะครับ มันจะมีหัวกะโหลกแล้วก็มีลิ้นคอยปิดเปิดนะ ทำให้ น้ำยังอยู่ภายในท่อนะครับแล้วเราก็จะ พอเราเปิดมอเตอร์ไปใช้งานนะครับมันก็จะทำงานได้เลยนะครับ มันก็จะทำงานได้เลยนะครับแต่ว่า ถ้ามีอากาศภายในท่ออย่างนี้นะ ที่เรา ที่เราให้ดูช่วงแรกนะครับก็คือน้ำมันรั่วนะ ถ้ามีอากาศนะครับมันก็จะไม่สามารถที่ปั๊มน้ำได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอแก้ปัญหาก่อนนะ ครับ ทีแรกว่าจะใช้ตัวเก่านะครับ ใส่ไปใส่มาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันผุหมดแล้วเพราะว่าอายุการใช้งานก็ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วครับน่าจะเกินกว่านี้นะ มันผุนะมีรูรั่วอยู่เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็น แบบเกลียวพลาสติกนะครับเกลียว พี วี ซี นะครับ เนี่ยเป็นรูเนี่ยรูรั่วอย่างนี้ ทำยังไงก็ ปั๊มน้ำไม่ขึ้นนะครับต้องเปลี่ยนครับ เสียเงินจนได้ครับ ไปครับไปซื้ออะไรก่อน ถ้าไม่เสียเงินไม่เสร็จนะ ต้องเสียเงินจนได้ แล้วครับอะไร ถ้าไม่เสียตังค์นะครับไม่เสร็จจริงๆครับต้องเสียตังค์ก่อน เออเสียตังค์ตลอด ครับเราก็จะใช้ตัว เกลียวนอก พี วี ซี แทนนะเพราะว่าของเดิม ใช้ไม่ได้แล้วครับเป็นเกลียว เกลียวแป๊บนะครับ ผุมาแล้วอายุการใช้งานก็นานพอสมควรเปลี่ยนเป็น พี วี ซี ครับ ครับหลังจากที่เราต่อท่อเสร็จนะครับ ได้เสียตังค์แล้วนะครับเปลี่ยน ข้อต่อเกลียวนะครับเกลียวนอกนะครับ จากของเดิมนะครับเป็น ท่อแป๊บนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิด เบรกเกอร์รดน้ำกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไม่ได้รดน้ำมาสองวันแล้วครับ พุ่งแล้วครับตอนนี้ ไม่ได้แล้ว ส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะเอาไปใส่ถังนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยใส่นะครับ เราก็จะเปิดบายพาสตัวนี้นะ เราไปรดน้ำอีกทีนะครับ ว่างเว้นมาสองวันนะครับไม่ได้รดน้ำนะครับ วันนี้ก็ให้น้ำเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้น้ำมาสองวันนะครับ อันนี้ให้ตอนบ่ายแล้วครับ จริงแล้วมันผิดนะครับ การให้น้ำให้การให้น้ำนะครับที่ดีนะครับ ก็สมควรที่จะให้ตอนช่วง แปดโมงเช้าถึงสามโมงนะครับ อย่าเกินสี่โมงเช้านะครับ เพราะว่าช่วงของการสังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินสิบโมง ไม่เกินสิบโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนของเรานะ ก็ยังไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ส่วนนี้ก็เป็นชมพู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้รดน้ำนะครับ ไม่ได้ให้น้ำเลย อันนี้ต้องมาห่อเพิ่มนะครับ หลังจากที่ตัดต้นไป ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ห่อเลยครับ ลูกสล่าง นี่เป็นมูซังคิงนะครับ หมาเห่าอีกแล้ว หมาข้างบ้านเห่าอีกแล้ว นี่ก็ให้ให้น้ำเขานะครับ กันเขาน็อกนะ อันนี้รอการแก้ไขใหม่นะ ทุเรียนนะครับ ยอดเป็นใบไม้กวาดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดออกนะนี่ ตัด ชุดนี้ออก แล้วเอาเหลือแต่กิ่งนี้ ให้น้ำเขาหน่อยนะครับวันนี้ นี่ก็เป็นอินทผลัมนะครับปลูกใหม่ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับ จะมีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับ ที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับ มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีเรื่องราวดีๆในสวนของเราก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ